สวัสดีครับทุกคนร้านกระเป๋าหนัง KC วันนี้ผมมีกระเป๋าที่ลุงเพิ่งทำเสร็จจะมาแชร์ให้ทุกคนดูก่อนไปส่งกระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่นหกซิปไม่มีโลโก้ใช้หนังออยด้านสีน้ำตาลก็ตัวขายดีกันแหละทุกคนนะถ้ากระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่นหกซิปห้าซิปก็ต้องใช้หนังออยด้านทำเนี่ยสวยที่สุดแล้วใช้เส้นด้ายสีเบจทุกคนให้มันดูตัดพอมองไกลๆเห็นเป็นขอบซิปเห็นเป็นหูรับสายเห็นเป็นหางซิปเห็นเป็นร่องซิปเห็นเป็นร่องซิปเห็นเป็นสายเห็นไหมทุกคนเนี่ยมองไกลๆก็จะเห็นนะทุกคนนะเห็นเป็นสายอย่างเงี้ยครับทุกคนใช้อะไหล่สีทองเหลืองปัดดำหมุดย้ำครับทุกคน ตัวเลื่อนสายคลิปล็อกก้ามปูซิปอันนี้เป็นซิป วาย เค เค เบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำปีกน้ำตาลหางซิปหยดน้ำยาวสวยเชียวอันนี้เป็นกุ้นอย่างดีในความหมายกุ้นอย่างดีคือกุ้นที่มีอายุการใช้งานนานกุ้นปกติเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะยัดด้วยเส้นเอ็นหรือแท่งพลาสติกหากใช้เป็นนานแท่งพลาสติกมันมีโอกาสแข็งกรอบแตกแล้วก็หักได้ถ้าเราดึงไอ้ที่มันหักออกมาจากกุ้นอันนั้นกุ้นพังแต่นี่มันเป็นเส้นด้ายเทียมมันไม่มีหักคือมันไม่กรอบไม่หักอายุการใช้งานมันก็จะนานด้านในนี่ซับด้วย ซับด้วยหนังผิวเป็นหนังวัวปั่นนิ่มสีม่วงคือเป็นหนังแท้ทุกคนนะใช้ไปนานๆแล้วไม่ลอกเพราะมันไม่ใช่หนัง พี ยู ผมให้ดูด้านหลังอีกทีนึง เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม จะบอกว่าซับหนังทุกช่องนะทุกคน จริง อ่ะผมอยากให้ดูการเย็บด้วย นี่ครับ ผมจะคาดอกคาดเอวให้ทุกคนดูนะ พอวันนี้ใช้หนังที่ตัดเนี่ยหนังมันหนาสองมิลมันอยู่ทรงอยู่แล้ว ผมจะคาดอกให้ทุกคนดู สายมันปรับเลื่อนได้อีกประมาณ หนึ่งไม้บรรทัดนี่ นะผมชอบคล้องแบบหย่อนๆไปตรงนี้ได้ เราล้วงปุ๊บ ขนาดขนาดอยู่มือ ไปนะครับทุกคนนะร้านกระเป๋าหนังเคซีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ